ต่อไปนี้คือสามสมการข้ามพันธุ์ของรัฐบาลเพื่อไทย
อืม
แต่ ขอเริ่มจาก checklist voter นายกกันสักนิดหนึ่งก่อน
ตอนนี้เสียงอยู่ที่เท่าไหร่อย่างไรอืม
ในการโหวตนายกในการโหวตนายก
มีสองส่วน
มีอยู่สองส่วนส่วนแรกก็คือ
ใช่ค่ะ สส
ส่วนที่สองก็คือสว
สวใช่ต้องรวมกันนะคะ ถ้าเต็ม steam เลยนะ เต็มครบก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าร้อยบวกสองร้อยห้าสิบอืม แต่ปัจจุบันไปดูจำนวนสสกัน
ไป checklist voter นายกกันสักนิดสิครับ
ค่ะ
จำนวนสสเต็มสภาก็คือห้าร้อย
ใช่
แต่ต้องหักออกสองเหลือสี่ร้อยเก้าสิบแปด
ณ ตอนนี้เหลือ สี่เก้าแปด
หักพิธาถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
และ
ต้องหักไอซ์ระยองก้าวไกล
เลือกตั้งซ่อมใหม่
ที่ขอลาออก
ค่ะ
ก็จะเหลือสี่ร้อยเก้าสิบแปด
ณ ตอนนี้
จำนวนสวสองร้อยห้าสิบสวเต็มวุฒิสภาแต่ขอลาออกหนึ่ง
เต็ม ตอนนี้ก็เหลือแค่ สองร้อยสี่สิบเก้า
ดังนั้นรวมสองสภาหรือที่เรียกว่ารัฐสภาจำนวน voter จึงเหลือเพียงแค่
เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ไม่ใช่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เต็ม อืม
จำนวนกึ่งหนึ่งของจำนวนที่มีอยู่ก็คือ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามเจ็ดสี่ เลขที่ออกค่ะ สามเจ็ดสี่ค่ะ
คือจริงๆนะถ้าเอาเจ็ดสี่เจ็ดหารสองเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็จะเป็น เจ็ดสามเจ็ดจุดห้า แต่ต้องปัดเศษเป็น สามเจ็ดสี่
ใช่ค่ะปัดเศษขึ้นมา
เป็นสามเจ็ดสี่
ใช่ เป็น สามเจ็ดสี่ เพราะคนมันแบ่งครึ่งไม่ได้
แต่ในการโหวตนายกแต่ในการโหวตนายกจะผ่านหรือไม่ผ่านตัวเลขปลอดภัยจะต้องได้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ สามเจ็ดห้า คือเลขสำคัญ วงไว้ วงไว้ โหวตนายกรอบนี้
ติ๊กตัวเลขสามร้อยเจ็ดสิบห้าติ๊กเอาไว้นะตัว
ใช่ โหวตนายกต้องได้ตัวเลขนี้
เพราะเพราะ เพราะ ต้องหักผู้ที่ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมออกหนึ่งคน
ไม่โหวตแน่นอน
โอเคนับไปนับมาฝั่งที่เสนอชื่อนายก จะต้องจะต้องประคับประคองจะต้องวิ่งให้ได้เสียงอย่างน้อยๆสามเจ็ดห้า
หรือให้มันทะลุไปเลยดีกว่า ถ้าจะ safe safe นะอย่ามาปริ่มแบบนี้แต่อย่างน้อย
อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆคราวนี้มาดูสมการข้ามพันธุ์ของรัฐบาลเพื่อไทย
สามเจ็ดห้า ต้องได้ ออกได้หน้าไหนบ้าง
อ่ะสมการที่หนึ่ง
ค่ะ
ไปดูสมการที่หนึ่ง
สมการแรก
สารตั้งต้นประกอบด้วยสองพรรคสองร้อยสิบสองเสียงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ เป็น สองหนึ่งสอง ค่ะ
ขณะนี้ชัดเจนละจะมีพรรคเข้ามาร่วม รวมทั้งสิ้นยี่สิบหกเสียงประกอบด้วย
ชาติไทยพัฒนา สิบ เสียง ประชาชาติ เก้า เสียง ชาติพัฒนากล้า สอง เสียง เพื่อไทยรวมพลัง สอง เสียง และพรรคเล็กอีก สาม เสียง พรรคละ หนึ่ง เสียง
โอเค พรรคเล็กๆพรรคเสียงเดียวมันมีอยู่หกพรรคแต่ครึ่งหนึ่งอยู่ในมือของผู้กองธรรมนัส
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นดังนั้น ตัดสินใจประกาศชัดเจนจะมาร่วมกับทางฝั่งเพื่อไทย
แน่ๆ
มันก็แค่สามพรรคเล็กก็คือสามเสียง
ไม่ได้มาทั้งหมด อ่า
โอเค สมการที่หนึ่งเสียงไม่พอใช่ไหม
ไม่พอรวมแล้วไม่ได้แค่สองสามแปดเองตอนนี้
สมการที่หนึ่ง ดึงรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่มาบวกด้วย
มีอีกสามสิบหกเสียงพอรวมกันสองสามแปดกับอีกสามสิบหกก็เป็นสองเจ็ดสี่ค่ะ
สามช่องสามแท่ง ซ้ายมือสุดนะ สารตั้งต้นสองร้อยสิบสองนะพรรคร่วม
ค่ะ
ช็อตแรกล็อตแรกยี่สิบหกเสียงนะ
ค่ะ
พรรคร่วมช็อตที่สองล็อตที่สองก็คือรวมไทยสร้างชาติสมมุติว่าเป็นไปตามสมการที่หนึ่ง
มาหมดมาหมด
อีกสามสิบหกนะ
มาหมด
สามตัวเลขรวมกันสองร้อยเจ็ดสิบสี่
เลขที่ออกอ่า
สองร้อยเจ็ดสิบสี่
ก็ยังไม่พอโหวตนายก
เกินครึ่ง เกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนแปลไทยเป็นไทยก็คือสองร้อยเจ็ดสิบสี่สามารถตั้งรัฐบาลสามารถฟอร์มครม.สามารถบริหารประเทศได้
ค่ะ แต่
เพราะมันเกินครึ่งเกินสองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจะต้อง
โหวตนายก
โหวตนายกให้ผ่าน
ซึ่งเป็นช็อตแรกช็อตสำคัญ
จากสองร้อยเจ็ดสิบสี่คุณต้องได้สวมาเติมอย่างน้อยๆหนึ่งร้อยกับเอ็ด ถ้าออกเสียง
หนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยเอ็ดคน
ถ้าออกเสียงถูกต้องตามหลักภาษาไทยต้องออกเสียงหนึ่งร้อยเอ็ด
แต่เราพูดง่ายๆหนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งคน
แต่ถ้าออกเสียงแบบ จิโกไม่สำคัญผิด
หนึ่งร้อยบวกกับอีกหนึ่งคน
หนึ่งร้อยกับหนึ่งคน
ใช่ค่ะจึงจะได้คะแนนเสียงที่จะโหวตนายกได้สามเจ็ดห้า
จึงจะได้สามเจ็ดห้า
ใช่เพราะตอนนี้เรามีตุนไว้สองเจ็ดสี่ไงขาดอีกหนึ่งร้อยบวกหนึ่งไงหนึ่งร้อยหนึ่งคน
คำถามก็คือผมตั้งไว้เป็นประเด็นนะคำ
ตั้งคำถามว่า
คำถามก็คือ ใครที่อยู่ข้างหลังรวมไทยสร้างชาติ คุมเสียงสวได้กี่เสียง
เยอะไหม เยอะไหมเยอะไหม
ตั้งไว้เป็นประเด็น
อ๋อตั้งไว้เป็นประเด็นก่อน
ตั้งไว้เป็นประเด็น
แต่ต้องการหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ
คำถาม เวลาเวลาใช้บริการพรรคพรรคลุงหรือเวลาซื้อบริการพรรคลุงเนี่ย มันเป็นปฏิบัติการ
พ่วง
ซื้อพ่วงขายพ่วง ได้สสแถมสว
เออ
หรือจะตั้งใจซื้อสวและแถมสสผมไม่แน่ใจเอาเป็นว่าถ้าได้สามสิบสองไอ้สามสิบหกรวมไทยสร้างชาติย่อมต้องได้สวมาจำนวนหนึ่งคำถามก็คือจำนวนหนึ่งที่จะมากับสามสิบสองเสียงสสรวมไทยสร้างชาติมันจะถึงหนึ่งร้อยกับหนึ่งเสียงหรือไม่ถ้าไม่ถึง
หนึ่งศูนย์หนึ่งไหม อ้าว
เจ๊ง
จบเสร็จตั้งนายกไม่ได้นะ
ไปดูสมการที่สองครับไปดูสมการที่สอง ซ้ายมือสุดสารตั้งต้นสองพรรคสองร้อยสิบสองเสียงเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
พรรคร่วมที่เข้ามาร่วมในล็อตแรกยี่สิบหกเสียงก็เหมือนเดิม
ใช่ค่ะได้สองสามแปดก็ยังไม่ได้สองห้าศูนย์อยู่ดี
ไม่ใช่สองสาม
อืม ไม่ถึงสองสองกลุ่มนี้เท่านั้นยังไม่ได้รวมกลุ่มที่สาม สองกลุ่มนี้
สองกลุ่มนี้รวมเป็น
สองสามแปด
โอเคเป็นสองสามแปดนะโอเคโอเคโอเคแต่คราวนี้แต่คราวนี้
ใช่ค่ะสองสามแปดค่ะ
สมการที่สองเปลี่ยนจากดึงพรรคลุงตู่เปลี่ยนมาเป็นดึงพรรคลุงป้อมพลังประชารัฐ
มีตั้งสี่สิบนะ
พลังประชารัฐเขามีสี่สิบสสและเขามีพรรคเล็กในสังกัดอีกสามพรรครวมสามเสียงดังนั้นถ้าดึงพรรคลุงป้อมก็จะได้สี่สิบสามเสียง
ใช่พอมารวมบวกกันแล้วนะคะสองสามแปดบวกกับอีกสี่สามก็ได้สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง ตั้งครม.ได้ บริหารประเทศได้ไม่มีปัญหาเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนแต่ถ้าจะโหวตให้ผ่านนายก
แล้วนายกอ่ะ ไม่ได้ต้องการสามเจ็ดห้า
ต้องการเสียงสวมาเติมอีกเก้าสิบสี่เสียงคำถามก็คือ ซื้อบริการพรรคลุงป้อมนะ
ลุงลุงลุง ลุง เออลุง
จะได้สวพ่วงมาด้วยเป็นจำนวนกี่คน
กี่คน
ถึงเก้าสิบสี่หรือไม่
ขอเก้าสิบสี่พอ
คราวนี้ไปดูสมการที่สาม มีปัญหาเยอะใช่ไหม
ปัญหาเยอะ
เพเซฟใช่ไหม
ใช่เพราะโอ้โหต้องใช้เสียงสวเยอะ
สมการที่สามนะ ซื้อบริการมันทั้งทั้งพรรคลุงป้อมและลุงตู่เลย
กวาดหมด
คราวนี้คราวนี้เสียงในสภาผู้แทนราษฎรก็จะทะลุขึ้นไปที่สามร้อยสิบเจ็ด
โหย แข็งแรงแข็งขัน
ดังนั้นสมการที่สามต้องการสวอีกแค่ห้าสิบแปด
เออไม่เยอะละ
ไม่เยอะแล้ว
พอได้พอได้ยังไงก็ได้เนี่ยสองลุงมานี่โอ้โหเผลอๆโหวตกันไปทะลุอ่ะ
ทุกสมการหนีไม่พ้นต้องผสมพันธุ์กับลุงจะลุงไหนหรือทั้งสองลุง
ค่ะ